การติดตั้งและการเตรียมใช้งานนะครับ mongodb สวัสดีครับวันนี้ พบกับผมนะครับสุรทิน Channel นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการติดตั้ง mongodb ในเครื่องของเรานะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ ให้เราทำการดาวน์โหลดนะครับ mongodb นะครับเข้าไปที่ลิงก์ตามลิงก์นี้นะครับ หรือว่าจะพิมพ์ใน Google ก็ได้นะครับ mongodb นะครับ ให้ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ Community ให้เราดาวน์โหลดลงมาแล้วก็เราทำการติดตั้งตามรูปได้เลยนะครับ คลิกขึ้นมาแล้วก็ next นะครับ ผม next next แล้วก็นี่ครับมี accept นิดนึงนะครับ ให้เรามากดปุ่มตรงนี้ครับ custom นะครับ ที่ปุ่ม custom แล้วกด next ไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ซ้ายแล้วกด next ไปเลยนะครับ ตรงนี้จะมีนิดนึงนะครับ ให้เรา แก้ไขนะครับ server name นะครับตามต้องการนะครับ ไม่ควรตั้งชื่อให้ซ้ำกับเซิร์ฟเวอร์ที่มีแล้วนะครับ ตรงนี้ ถ้าเราแบบ มีชื่อเซิร์ฟเวอร์ที่มีแบบนี้อยู่แล้วก็ ให้เปลี่ยนเป็นชื่ออื่นนะครับ ตรงนี้นะครับ แนะนำนะครับให้แบบตรงนี้มันจะมี หน้าต่างที่แบบมีให้ install mongo DB compass นะครับ ให้เราคลิกออกก่อนนะครับ แล้วก็เราจะไปลงแยกเอานะครับ ให้เรากด next ไป นะครับ ตรงนี้ ให้เราคลิกปุ่มนะครับ install เพื่อติดตั้งนะครับให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ครับ การติดตั้งในส่วนของ mongodb ตัวนี้ครับแล้วส่วน ต่อมาจะมาแนะนำติดตั้งครับ ตัวของ mongodb compass ครับ ครับผมก็มาต่อนะครับ การติดตั้ง mongodb compass นะครับ หลังจากที่เราได้ติดตั้ง ตัวฐานข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาทำการดาวน์โหลดที่ลิงก์นี้นะครับ mongodb Download Center นะครับ Compass นะครับ แล้วกรอกรายละเอียดนะครับ แล้วก็เลือกเวอร์ชันนะครับ เป็น ผมแนะนำให้เลือกเป็น ตามนี้นะครับ อาจจะมีเวอร์ชันใหม่มาแล้วก็ได้นะครับตรงนี้ แล้วก็ติดตั้งเป็น Windows นะครับ MSI นะครับตาม OS ของคุณเลยนะครับว่าคุณใช้ OS อะไร นะครับ ให้เราทำการดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้ว แล้วก็ดับเบิลคลิกมาก็กด next next ไปเลย นะครับ เราจะเก็บตัวนี้ไว้ที่ไหนนะครับ mongodb compass นะครับ ปกติแล้วก็เก็บไว้นะครับ default ของเขาติดตั้งมาให้แล้วนะครับ เรากด next next ไปนะครับ กด install นะครับ รอจนกว่าจะติดตั้งเสร็จนะครับผม พอติดตั้งเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นให้เรากด finish หลังจากนั้นก็เป็นที่เรียบร้อยนะทีนี้เรามาทำการทดลองเชื่อมต่อนะครับ mongodb นะครับ เชื่อมต่อไปยังเซิร์ฟเวอร์นะครับของด้วยการใช้ mongodb compass นะครับ ตอนนี้มาติด <coughs> ให้เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ mongodb compass ขึ้นมาดังรูปนะ ตัวนี้แล้วก็สามารถคลิกตรงมันจะมีตรง connect ขึ้นมาแล้วก็ new connection นะครับ มันจะมีหน้าตรง new connection ตรงนี้ขึ้นมา ให้เรามากรอกตรงนี้ได้เลย ตรงนี้ ตรงเชื่อมต่อตรงนี้นะครับ ถ้าใน local มันจะเป็นประมาณ local host นะครับ local host นะครับ 2.01 นะครับ ตรงนี้ นะครับ ลองไป search ในเน็ตก็ได้นะครับ มี ตัวอย่างเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามตรงนี้ไป อันนี้จะเป็น อันนี้ local host นี้ finish แล้วก็ finish ถ้าเกิดว่ามันสำเร็จนะ มันสำเร็จมันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับใน local host 2.0.1 นะ local host ตรงนี้ มาจะได้ตามรูปนี้นะครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็เป็นสามารถที่จะเชื่อมต่อ connect เรียบร้อยแล้วนะ ในหัวข้อต่อไปนะครับผมจะมาสอนในเรื่องของการใช้Node.js ใช้ตัวของ Express นะครับ เป็นสร้างเป็น RESTful API นะครับ เดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะครับ ครับผม สำหรับ session นี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม